พี่โชลี่ค่ะ
<laughs>
ครับกทมอย่างไรเพิ่นคุยกันเนี่ยเนาะครับมัน ของเราก็
ตู้เย็นวะ
ของนกเหมือนมันไม่มีไฟแม่
พี่แมท
ของนก
ใช้ไฟไม่ได้
กสิมี บ้านฮักครับบ้านฮักกสิมีแม่พ้อยนะครับ มีแม่บุญธรรมนกอีกละ นะครับมีแม่บุญธรรมนกมี บ้านฮักกสิมีพี่เชอรี่แม่เชอรี่ใช่ไหม มีแม่เชอรี่นะครับแล้วก็มี ซาปาปีน่าจะเป็น พี่เดือนหรือเปล่าพี่เดือน คนที่แบบ support รวบรวมอะไรให้น้องๆนะครับ มีไผอีกเนาะ นกเห็นนั่น นกเห็นเฟซผู้หนึ่งเหรอครับ
น้ำยาแอร์
เพิ่นทักมาบอกว่า ได้มาลัยไหมว่าสั่น แต่ว่าโอนไปเป็นซื้ออีกผู้หนึ่งไหมครับเป็นซื้ออีกผู้หนึ่งที่ผมไม่รู้จักเลย นะครับมันเคยเกิดขึ้นนะครับ 3,000 บาท มาเดี๋ยวเอาไปเอามาเฟซน่ะปิดเฟซไปแล้ว ปิดเฟซไปแล้วบอกว่าเป็น FC นกพงศกร เสียวิหกมีแต่คนเก่งๆขอบคุณครับ กดติดตามแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ
น้องนกน้องไอน่ารักครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ลุงเอกเหรอครับ
แม่แต่บ้าน ฮักอายลุงเอกหล่อคัก
ว้าย แหละ
<laughs> วัสนา บอกเอาเองเนาะ จะว่ารอจังไดบุไปนอนอยู่ข้างศาลากลางเก้าก็ศาลากลางเพิ่น เขาโทรหา กันแค่ที่ถามน้องว่าน้องอยู่ไสปล่อยขึ้นก่อนเลย
ลุงเอกได้แต่ละเทือนี่ตับกับปอดอีพ่อบ่เหลือจักหม่องเลยจ้ะ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนที่เข้ามาใหม่นะครับ
พ่อจ๊ะ หนูว่าลุงเอกน่ากลัวกว่ายายช่วยอีกอะ
<laughs> ได้ยินว่าลุงเอก ตายบัดนี้เจอลูกใครการเคลื่อนนะเจ้า
คิดถึงเจ๊ตุ่นจังเลยค่ะ
ขอให้บอสน้อยปังๆครับ
ขอบคุณ
มื้อนี้นกเว้าเรื่องมาไล่เว้าเรื่องมิจฉาชีพของมาในข่าวแฟนข่าวให้พี่น้องฟัง พี่น้องต้องฟังให้เข้าใจนะครับฟังให้ละเอียดเข้าใจ แล้วเราก็จังวิเคราะห์ว่านกก้าวที่เว้าถึงนี่คือ เฟซอวตาร นะครับ มันมาจากเฟซอวตาร ไม่ใช่หมายถึงพี่ๆแม่ๆของพวกเรานะครับให้เข้าใจตามนี้ เฟซอวตารที่แอบแฝงเข้ามาเป็นแฟนคลับ
แต่ที่
แล้วไปตัวเอาเงิน
จริงไม่ใช่
แม่ๆพี่ๆโอนโดยบ่รู้โตบ่รู้เรียง เอ้ยรู้อยู่ว่าสิโอนไปแต่ว่าเจตนาก็สิโอนให้น้องอายโอนให้นก หมายพ่อโอนไปปุ๊บ เดี๋ยวหนูจะเอาไปให้น้องเอาไปให้อ้ายพอโอนปั๊บเขาบล็อกเลยครับ แบบนี้มีนะครับ เขาบล็อกเลยแล้วก็หายไปเลยนะครับ สิแกล้งความสิเอาเรื่องก็ยากลำบากนะครับ ให้พี่น้องระวังเด้อนะครับประมาณนี้นะครับ จะไม่ให้ร้านแกงเนาะสันหน้าเริ่มกลมแล้วมาดามอาย จังน้อยก็เป็นสาวแล้วพี่น้อง จังน้อยก็เป็นสาวแล้ว
พ่อจ๋าหน้าเริ่มหดแล้วค่ะ
เริ่มหดยังไง
แต่ก่อนพ่อจ๋าเท่านี้เลย
หรอ
ตอนนี้หดแล้ว
พ่อว่ากลมกว่าเดิมนะของพ่อ
ไม่ใช่กลมค่ะ เส้นตรง
ยาว เหรอ สิว่าพอหนายาวเลย
เนี่ยงาน
สวัสดีค่ะนายอีกอาย
สวัสดีครับ ห
รักพ่อลูกคู่นี้นะครับกำลังดูอยู่นี่ว่ามันจะได้ลำเรื่องไหมลำเรื่องยังไง
ู
เผื่อเพอ ให้ลูกแสดงด้วยวันเนี้ย
ก็ค่ะ
เดี๋ยวต้องถามลุงออสก่อนนะถ้าไม่ใช่วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่ง เล่นเรื่องไรสดนะลูกที่หลามา พี่น้องสิได้เบิ้งเอียงไหม
อ๋อ แต่ว่าลุงออสบอกว่าถ้าจะเล่นเรื่องที่มีหนูกับพี่มิ้นโดนรถชนอันนี้เป็น แต่ว่าลุงเอกบอกเอ้ยลุงออสบอกว่ามันไม่เหมือนค่ะเราจะเล่นหน้าเวทีไม่ได้เพราะว่า
ไม่ไงวันที่เวลาน้อยๆไงลูก
ไม่มีรถ บางทีเวลา
เราเล่นสัก 2-3 ฉากให้มันจบอะไรเงี้ย
แล้วค่ะ
ในจอตัวใหญ่จังหนูพี่แม่พลอยส่งมาให้ กินดีมากๆขอบคุณแทนแม่พลอยด้วยนะครับคิดฮอดทั้งสองเด้อ
อุ๊ยป้าโอย
คิดถึงนะจ๊ะเจ๊กินปีใหม่ที่บ้านเผื่อด้วยนะ
มีใจก็เอามาฝากด้วยนะคะ
มื้อนี้อยู่กาฬสินธุ์คือว่ามาเหรียญน้ำหนองเนี่ยซื้อในอย่างเกาหลีมากินแน่
มา ซื้อทุเรียนมาให้หลานด้วยค่ะ
เจอกันหมอชิด2นะคะ ครับ ขอให้พ่อจ๋าลูกจ๋าปังๆขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แม่ติดตามตลอดตั้งแต่ปิดฤดูกาลนี้ครับ มาหาเส้นหากล่องแล้วแท้คนเนี่ย
พ่อจ๋า
จ้ะ
พี่โอไปไหนคะ
พี่โอไปอาบน้ำกับ พี่เบิร์ดหรือว่าขนหลังลูก พ่อไม่มั่นใจนะ
จะไป เบิด
อะไรวะเนี่ย
อันนี้เป็นหน้าต่างเหมือนกันไง ยายออยไปใส่ ป้าออยกลับบ้านค่ะป้าออยไปกินปีใหม่ค่ะ
ป้าออยไปประกอบธุรกิจที่บ้านครับ
เอาเหรอคะ
ปลาสมเด้
ป้าออยไปแพ็คของด้วย
เพราะว่ามางานก็ไม่มีเวลาทำงานตัวเอง มันเหนื่อยนะครับวิ่งไปวิ่งมาทั้งนอนพออิ่มเราเป็นไมเกรน พี่ออยเป็นไมเกรนเป็นไมเกรนเฉียบพลัน เวลาเครียดเวลาอย่างคือแบบ ด้วยการที่เราหาทางออกไม่ได้อย่างเงี้ยต่างๆนานาคิดมากอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นไมเกรน เป็นคือจังนกสมัยตะกี้เลยครับ2 มือเป็นเทียนหนึ่ง3 มือเป็นเทียนหนึ่งมันหนักเลย เพราะว่าด้วยอากาศด้วยรอบข้างภาวะแวดล้อมต่างๆนะครับก็ต้องไปดูแลตัวเองต้องเอาสุขภาพตัวเองก่อน ขอให้เสียงวิ่งหกปังๆนะคะขอบคุณครับ เปิดฤดูโอเปิดฤดูกาลใช่ไหมครับ <laughs> เปิดฤดูกาล
พ่อจ๊ะ
<laughs> รอในกลุ่มแล้ว ได้ครับเชิญครับผม จับตะดังนึงนี่นะมันสิได้เสริมอยู่หรอกเป็นสาวก่อน ติดตาม3 ปีแล้วขอบคุณครับ แม่ติดตามตลอดขอบคุณครับผม
พ่อจ๊ะถ้าจัดฟันใสเจ็บไหมจ๊ะ ทำไมอ่ะ
ก็เวลาเราใส่เราดันเข้าฟันเราใช่ไหมเราพิมพ์แล้วเขาดันปุ๊บเข้า มันก็จะไปบีบไปกดฟันเราเพื่อให้มันขยับเข้าไงลูกมันก็จะเจ็บนิดนึงแต่มันไม่ได้เจ็บแบบ ทรมานโอดโอยแต่เราก็จะมีกำลังใจเพราะเราอยากให้ฟันเรา